สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แวะมาไลฟ์อีกแล้วนะคะ แวะมาเก็บชั่วโมงจ้า ชั่วโมงอันน้อยนิดงูกินหาง ช่วยแม่อ้อนด้วยนะจ้า นะคะ วันนี้นะคะ อ้อนก็ จะไลฟ์ทิ้งไว้แล้วกันเนาะ เวลาไม่มีคนมาดูแล้วอ้อนจะเปล่าเปลี่ยวหัวใจมาก <laughs> นะคะ แล้วก็ไลฟ์ไปถามไปตอบไปนะคะ ในหัวข้อที่อ้อนเขียนทิ้งไว้เนาะ เศรษฐกิจสวีเดนไม่ค่อยดีนะจ๊ะช่วงนี้นะจ๊ะ 1 มันหนาว วันไหนที่หนาวๆจัดๆเลยคนก็จะอยู่แต่ในบ้านกันเนาะ ก็ไม่ค่อยออกมากันนะคะ 2 นะคะ คำว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราดูได้อย่างไรนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เช่น นะคะ ที่ร้านเรานะคะ เปิดร้านนวดนะคะ เดี๋ยวจะแวบให้ดู รูปนะคะ ก็เปิดร้านนวดเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ร้านเรา <laughs> ร้านของแม่อ้อนเองนะคะ มนเทียนไทยมัสซาจนะคะ ก็มีอยู่2ห้องนะคะ ห้องนวดมีอยู่2ห้องนะคะ ก็ ถามว่าเศรษฐกิจไม่ดียังไง สวัสดีค่ะ1คนนะคะ ที่เข้ามาดูแวะชมทักทายกันได้นะคะ ถามตอบมาดามอ้อนแอนได้เลยค่ะ นะคะ ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ร้านนวดนะคะ เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ ก็จะดูได้จากว่ามีคนไม่มีคนเศรษฐกิจดีหรือเปล่าดูอ้อนว่าดูจากพวกสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะ ถ้าเกิดว่า คนมีเงินใช้จ่ายเนาะ ร้านนวดนี่มันจะต้องมีคนเข้ามาบ้างเนาะ แต่ช่วงนี้เงียบนะคะ เงียบไปเลยนะคะ เรา ก็ยังดีที่ได้ขาย เขาเรียกอะไร บัตรนวดนะคะ ที่เขาแจกไปเป็น ของขวัญ ให้ญาติพี่น้องเขาอะไรประมาณนี้นะ ได้ขายไปก่อนหน้านั้นแล้วมั่ง แต่ว่าลูกค้าประจำ ที่มานวดนะคะ ก็เงียบๆหายๆไปนะคะ รู้สึกว่าหลังจากที่สวีเดนเขาประกาศ ว่าอาจจะมีสงครามนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยเพื่อนๆมารู้สึกว่าเงียบมาก ช่วงประมาณต้นปีพอดีเลยอะ มันก็เงียบลงมาทันทีทันใดนะคะ แล้วก็เวลาอ้อนไปเดินเที่ยวนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่สวีเดนมันก็จะมีของขายนะคะ อาหารผักผลไม้ทุกอย่างนะคะ มันก็เหมือนกับตลาดนัดบ้านเราเอาพูดง่ายๆนะคะ แต่มันจะไม่สามารถเป็นตลาดนัดโล่งๆได้ไง เพราะว่ามันหนาวนะคะ อุณหภูมิมันติดลบแบบนี้นะคะ หิมะมันเยอะมากนะคะ เมื่อกี้อ้อนว่าจะอยากลองไปไลฟ์หน้าบ้านดู แต่ว่าไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ มันเย็นมือไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็นะ ก็ไลฟ์ข้างในดีกว่า แล้วก็เอาวิวไปเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะ นะคะ ก็วันเมื่อกี้เราเล่า <laughs> ไปถึงร้านรวงนะคะ ช่วงที่สวีเดนประกาศว่าอาจจะมีสงครามนะคะ วันนั้นอ้อนไป เล่นๆตามประสาของอ้อนนะคะ ไปซื้อข้าวของไปซื้อนมอะไรอย่างเงี้ยนะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าคนแห่ค่ะ แห่กันมาซื้อของตุนนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของกินอะไรพวกนี้จะคน ออกมาซื้อเก็บของกันนะคะ แล้วก็ วันนั้นมันผิดปกติ คนมันเยอะมากนะคะ รถมันจอดเต็มที่จอดรถเลยจนผิดสังเกต แล้วก็ไปเดินเจอเพื่อนที่เป็นฝรั่งนะคะ เป็นผัวของเพื่อนเรานะคะ เขาก็ยังพูดกับอ้อนเลย อุ๊ย วันนี้อะไรเนี่ย คนมันมาจากไหนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ อ้อนก็เออว่ะ มันเยอะผิดปกตินะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องการประกาศข่าวว่าอาจจะมีสงครามหรือเปล่านะคะ แล้วก็เวลาปกติอะเวลาถ้าสมมติว่าบ้านเราอะเนาะ เขาบอกว่าจะมีสงครามนี่มันก็จะต้องระวุ่นระวือแล้วแต่หาของเก็บกินกันไปนะคะ สวีเดนมัน แอบเข้าไปร่วมกับเขานะคะ จริงๆก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขา แล้วไม่ได้ปัญหาอะไรกับเขาหรอก แต่ว่าเป็นคนที่ขี้สงสารคนนะคะ เขาก็จะพูดกันว่าสงสารนะคะ ประเทศที่กำลังมีปัญหากันนะคะ ที่เป็นคู่ สงครามกับรัสเซียนะคะ ชื่อประเทศอะไรเนาะ <laughs> แม่อ้อนก็เป็นอัลไซเมอร์นิดนึงนะคะ ประเทศนั้นแหละนะคะ นึกไม่ออกอะเป็นอะไรใครนึกออกช่วยเข้ามาตอบที <laughs> จะบ้าตายนะคะ ประเทศนั้นน่ะ สงสารเขานะคะ เวลาพูดถึงนะคะ แต่ว่าไอ้เรื่องสงครามนี้มันมีมาตั้งนานแล้วเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ปีนี้ก็ยังต่อเนื่องสืบทอดมาอีกนะคะ แล้วไม่รู้ว่าสวีเดนคิดอะไรอยู่ อยากจะไปร่วมกับสงครามเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงต้นปีมาเนี่ย เขาก็ออกประกาศข่าวว่าประมาณ รับสมัครพลเรือนที่อยากเป็นทหารหรืออะไรอะไรเงี้ย มันทำให้แบบคนตื่นตัวกันว่าจะมีสงครามจริงๆ จริงๆหรือเปล่า สวีเดนจะเข้าไปจริงๆหรือเปล่า ก่อนหน้านั้นก็คือประมาณว่าแบบว่าเข้าไปแอม เข้าไปสอดแนมเขานะคะ เข้าไป <laughs> อยากจะเป็นส่วนร่วมกับเขานะ จริงๆไม่ได้เป็นอะไรกับเขามากมายหรอก แต่ว่าชอบเลี่ยมไง สวีเดนชอบเลี่ยม ประทานโทษที่ต้องใช้คำนี้นะคะ ก็นิดนึงเนาะ เราอะอยู่ในบ้านเมืองที่สงบแบบนี้ เรายังคิดว่าจะเข้าไปทำไม นะคะ มันเลยส่งผลกระทบแบบเยอะเลยอะเพื่อนๆ เออเนาะ ส่งผลกระทบกับเขาเรียกว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเนาะ ความเงียบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบ เรารู้สึกตัวได้เลยว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้อนขอส่องเฟซตัวเองนะคะ <laughs> นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากช่วงนี้ก็จะมาเม้าท์มอยเล่นๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีผู้ชม เดี๋ยวอ้อนก็จะวางไปก่อนนะคะ ก็ฝากวิวสวยๆข้างนอกไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ พยายามทำคลิปช็อต พยายามทำอะไรก็แล้ว แต่ว่าเวลาไลฟ์นะคะ ยังไม่มีเพื่อนมาติดตามเท่าไหร่นะคะ ก็ง่อมเหงาก็อยากจะวางไปนะคะ แล้วก็จะไปอิงไปแอบกับพี่พัชชาเอานะคะ ช่วงนี้นะคะ มันง่อมเหงาเหลือเกิน พี่พัชชาหายไปเลยเนาะวันนี้ไม่เห็นอะไรกับใครเลย หายแซบหายสอยนะคะ เอ๊ะ หรือว่าพี่พัชชาขึ้นแล้ววะ เดี๋ยวต้องตามไปดูนิดนึงเนาะ ขึ้นแล้วหรือเปล่า ดูแป๊บหนึ่งก็ดูไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> อ่าฮะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปแอมดีกว่าเนาะ โอเคนะ อ้อนก็เมาส์มอยเล็กๆน้อยๆตามประสาไป ฝากเพื่อนๆช่วยเข้ามาดูกันด้วยนะคะ เก็บตกชั่วโมงอยู่นะคะ งูกินหางซ้อยๆกันด้วยเด้อ บ๊ายบายเด้อ